สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่วางแผนจะสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba นะคะ แล้วอยากรู้ว่าควรที่จะชำระเงินแบบไหนถึงจะปลอดภัยและมีค่าธรรมเนียมถูกที่สุด คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะในการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba นะคะ ในการชำระเงินที่ปลอดภัยที่สุด คือการชำระเงินผ่านบริการ Trade Assurance ค่ะ ซึ่งบริการ Trade Assurance นะคะ จะมีเฉพาะผู้ขายที่เป็นคนจีนนะคะ แต่ไม่ทุกเจ้าที่เขาจะรองรับบริการนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการสั่งซื้อ ให้สอบถามคนขายก่อนว่าเขารับ Trade Assurance ไหมนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคนขายเขามีบริการนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆได้มีการตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คนขายเขาส่งลิงก์สำหรับจ่ายเงินมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอเราคลิกที่ลิงก์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีหลาย option ให้เราเลือกนะคะ ทั้งในส่วนของจ่ายด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต ผ่านแอปธนาคารนะคะ แล้วก็ผ่าน ที ที ในส่วนของ PayPal แอมไม่พูดถึงเนาะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมี PayPal นะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมค่ะ การชำระผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต กับแอปธนาคารเนี่ยไม่แตกต่างกันนะคะ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียม สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าสินค้าคือยอด invoice เท่าไหร่ เขาจะชาร์จค่าบริการไปอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็พอเราทำการชำระเงินปุ๊บ ทางคนขายเขาก็จะได้รับยอดเงินเลยนะคะ ข้อดีคือ เอ่อในกรณีที่ค่าสินค้าไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็จะค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของบริการ ที ที นะคะ ที ที เนี่ยคือเราจะต้องไปที่ธนาคารนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แอมเอาอยากเอามาแชร์กัน ก่อนหน้านี้ค่ะ เวลาแอมสั่งสินค้าให้กับลูกค้า แอมจะชำระผ่านบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่า คราวนี้ผู้ขายระบุมาค่ะว่าจะต้องชำระผ่าน ที ที เท่านั้นนะคะ ก็ไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ทางธนาคารนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ด้วยความหวังดี ถ้าแอมโอนเงินผ่าน หน้าเคาน์เตอร์จะเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าโอนผ่านแอปนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมถูกกว่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท แต่วันนี้ที่แอมไปทำรายการค่าธรรมเนียมแค่ร้อยเดียวนะคะ คราวนี้ค่ะ มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ currency แตกต่างกัน ด้วยความที่ธนาคารที่ Alibaba เขาให้อะค่ะ destination หรือธนาคารปลายทางอยู่ประเทศสิงคโปร์ พอเข้าไปที่แอปธนาคารพอใส่ Swift Code เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ค่าเงินมันล็อกเป็น เอส จี ดี นะคะ ซึ่ง แอมก็ถามคนขายว่ามันเป็นเท่าไหร่ เอส จี ดี นะคะ คนขายเขาก็ให้ยอดมา แอมก็ชำระตามยอด ที่คนขายบอก แล้วก็มีการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่าพอช่วงบ่ายอะค่ะ คือแอมไปทำไปทำรายการช่วงเช้า ช่วงบ่ายทางคนขายก็แจ้งมาว่ารายการนี้ค่าเงินไม่ตรงกัน เขาขอปฏิเสธการรับเงินนะคะ แล้วเขาบอกให้แอมไปติดต่อธนาคารเพื่อ อขอ refund พอแอมไปติดต่อทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ารายการนี้ไม่สามารถที่จะยกเลิกได้ เนื่องจากว่าเราได้มีการทำรายการเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องเป็นทางฝ่ายคนขายนะคะ บอกปฏิเสธรายการนี้นะคะ แอมก็เลยมาบอกคนขายว่าทางธนาคารบอกว่าอยู่ต้องปฏิเสธรายการนี้ก่อน เงินถึงจะคืนเข้ามานะคะคนขายก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะ แจ้งกับทางผู้จัดการให้ปฏิเสธรายการนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวแอมจะมาอัปเดตความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะคะว่าใช้เวลากี่วันกว่าเงินจะคืนเข้าบัญชี แต่อยากจะเอามาแชร์กันถ้าเกิดว่าใครจะ ชำระผ่าน ที ที จะต้องไปหน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะแล้วก็อยากให้คำนวณว่าค่าธรรมเนียมหน้าเคาน์เตอร์ยังไงก็พันขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับสินค้าที่สั่งเยอะๆนะคะ เหมือนแบบ อยากให้เพื่อนๆลองคำนวณว่าระหว่างราคาสินค้าคูณด้วย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมเท่านี้เปรียบเทียบกับค่าธรรมเนียมของธนาคารอันไหนถูกกว่ากันนะคะ แล้วก็ค่อยเลือกชำระผ่านช่องทางนั้นๆ ซึ่งการชำระผ่านทางธนาคารนะคะ ก็จะมีความล่าช้ามากกว่าในส่วนของชำระผ่านบัตรเดบิตบัตรเครดิต ยังไงก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการสั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์ Alibaba ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท PloyDigital นะคะ สวัสดีค่ะ